ช่วยด้วยออกไม่ได้นะ เปิดไม่ออกแล้วกิ๊บจะออกยังไงเนี่ย
เป็นอะไรคะ
ออกไม่ได้ประตูมันล็อกอะ
ออกไม่ได้ ทำไมออกไม่ได้ล่ะ
ประตูมันล็อก
พี่ลองดูตรงล็อกเด็กหรือยัง
ล็อกดิคืออะไร ล็อกดิคืออะไร
เด็กคืออะไร นี่เดี๋ยวหนูจะบอก
ออกไม่รอด
อ่ะถอยถอยค่ะถอยค่ะ
อ่ะ
ใช่นะคะ อ่ะออกมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ล็อกเด็กคืออะไรรู้หรือยังคะ
ไม่ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะคือล็อกเด็กใช่ค่ะ
ล็อกเด็ก
อันนี้คือกัน เวลาเด็กอยู่ในรถ ใช่ค่ะ ก็คือจะเปิดออกมาจากข้างในไม่ได้ เปิดออกได้จากข้างนอก ถ้าเอาลงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเปิดไม่ได้
โอเค
ให้เอาขึ้น
ปึ๊บ
อ่ะพี่ลองเข้าไปอยู่ใหม่สิคะ ไหนพี่ลองเปิดออกมา
อ๋อออกได้แล้ว
ปลอมมาก
สุด
รถบ้านอินดี้ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพเลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขายเลือกรถบ้านอินดี้รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี